วันนี้จะมาสาธิตในเรื่องของการใช้ ไม้เทนนิส ในการขึ้น backswing ในการสวิง นะ ไม้เทนนิสเนี่ยข้อดีมันก็คือว่าเราจะเห็นหน้าไม้ ไอ้หน้าไม้ตรงนี้เวลาเราจดต้อง square กัน มันจะจดเปิดอย่างนี้ไม่ได้หรือปิดอย่างนี้ไม่ได้ แต่เหล็กเนี่ยมันมันมันมีมุมองศาซึ่งมันดูยาก แต่เทนนิสเนี่ยมันดูง่าย ถ้าเราเข้าไปเข้าไป set up จดไม้เทนนิสมันก็จะ square นะเพราะฉะนั้นการจดกอล์ฟเนี่ยไม้หน้าไม้ square กับก้าน แต่ไม่ได้หมายความว่าหน้าก้าน ขนานแนวเดียวกับกับกับแขน ใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่จดแล้วเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ทุกชนิดหรือเหล็กทุกชนิดเนี่ย ด้ามหรือ grip จะต้อง point ไปที่ center ของ body ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรายืน symmetry มันก็จะ point ไปทางนี้ นั่นก็หมายความว่าบอลมันอยู่ตรงกลางมันถึงจะ center ถูกไหม แต่บอลมันไม่ได้อยู่ตรงกลางมันค่อนไปทางซ้าย เพราะถ้าถ้าเกิด point ไปทาง center ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไม้ตรงเนี้ย มันมันมันไม่มันไม่ไม่ square กับ หน้าไม้มันไม่ square กับ direction ถูกไหมมันจะไปซ้าย เหตุที่เป็นอย่างนี้ อันนี้คือผิด แต่ที่ถูกก็คือว่าเมื่อมัน point แล้วเนี่ยเราทิ้วดูนะพอโปรทิ้วสะโพกไปปุ๊บหน้าไม้ก็จะเปลี่ยนมากลับมาตรง เห็นไหมลูกอันนี้สำคัญมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะชี้ไปที่ center ของ body เหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่ใช่จดอย่างนี้แล้วไปชี้อย่างนี้ไม่ใช่ นะมันชี้อย่างนี้ถูกแล้วถ้ามันยืน symmetry แต่ถ้ามันยืนทิ้วปุ๊บมันก็จะ center เหมือนเดิมหน้าไม้ square โอเคอ่าที่มาดูการเคลื่อนไหวเมื่อเราจดเข้าใจแล้วตรงนี้เข้าใจแล้วนะพอเราพอเรา take away take away แบบนี้ นะพอ low load ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่าหน้าไม้มันจะ open เล็กน้อยอย่างนี้ นะครับพอเรา backswing พอเราดันขึ้นไปปุ๊บมันก็จะขึ้นไปเปิดแบบ มันจะไม่คว่ำหน้าอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่หงายเยอะแยะ นะสิ่งสิ่งที่มันจะควบคุมหน้าไม้ได้ก็คือมือดูนะครับ take away low load นะสองมือนี้อยู่ในสภาพเดิม no loose no gap แล้วก็ดันส้นซ้ายไปส้นมือซ้ายไปมันก็จะขึ้นแบบนี้ไม้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่ห้อยไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้เด็ดขาดถ้ามือนี้มันอยู่กับที่ นะมันอยู่กับที่ เอาล่ะทีนี้มาก่อนดู downswing downswing ถ้าเราลงมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผิดเลยใช่ไหมมันค่อมเลยเพราะ downswing เราดูดูหน้าไม้มันเปิดเราก็ลงแบบเปิดเปิด นะเราจะลง uncock เราจะลงแบบ drop หน้าไม้เหมือนเดิม นะ uncock แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือดูศอก พอเราขึ้น backswing เราจะลง uncock เราจะลงแบบ drop ตำแหน่งศอกเป็นไง อยู่ front of body ไม่ใช่ ศอกมาอยู่ด้านหลัง ทำไมถึงเรียกศอกมาอยู่ด้านนี้ทำไมถึงศอกมาอยู่ด้านนี้ ดูด้านข้าง ถ้าเราขึ้น backswing ถ้าเรา drop ก่อนทุกอย่างศอกมันจะลงมาข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเราขยับสะโพกก่อนศอกมันจะอยู่ข้างหลัง เห็นไหมครับนะนั่นหมายความว่าสะโพกมันปิดก่อนปุ๊บศอกมา ไอ้ศอกมาตรงนี้เนี่ยเนี่ยมนุษย์เรามันไม่ตีหรอก มันไม่ตีศอกตัวเองหรือไม่ไม่กระแทกตัวเองหรอก พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ วิธีแก้ของของร่างกายมนุษย์เราก็คืออะไรไม่ไม่โดนหรอกมึงมาตีตัวเองเหรอมันก็โยกหนีไป นี่ก็เป็นที่มาของการ sway เราไม่ได้การ sway หรอกแต่ว่าร่างกายมันกลัว นะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเราขึ้น backswing เนี่ย เรา downswing เนี่ยเราลงด้วย hand hand and arm จะลงด้วยวิธี drop หรือ uncock ก็ได้ หัวไม้ต่ำก็ได้ หัวไม้ขนานก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จากนี้ไปเนี่ยเห็นไหมพอลงมาแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยไอ้เส้นทางที่เราลงมาเนี่ยมันเป็น hitting line หรือ สี่สิบห้า องศาจาก target line นะครับ ลงมาอย่างนี้ นะแล้วมันยังเปิดอยู่ มันยังเปิดอยู่มาดูด้านนี้อีกที เอ๊ะ แล้วมันปิดตอนไหน เนี่ย มันลงมามันยังเปิดอยู่ เห็นไหมเนี่ย แขนซ้ายยังยันอยู่ แขนขวายังงอ นะ ขณะที่มือแขนขวามันเหยียดกับสะโพกซ้ายหมุน ป้าง กลับมาหน้าไม้ square นะ ไม่ ไม่มีการหมุน ไม่ต้องหมุน หน้าไม้ปิดเพราะเราดัน ไม่ใช่หมุนมือ หน้าไม้ปิดเพราะเราดันมือขวาแขนขวา ไม่ใช่เราหมุน ถ้าเราหมุนไม่มีแรงตี นะครับ เพราะฉะนั้นการตีกอล์ฟมันก็คือการเข้ากระทบของมือขวาด้วยการดัน ใช่ไหมมันก็มีสองแรงบวกคือ <coughs> สะโพกซ้ายกับมือขวา มือขวา ส่งเสริมให้สะโพกหมุน ถ้าเราขึ้น แล้วเรามือขวาเราดัน เนี่ย ถ้าเราขึ้นไปตำแหน่งนี้ แล้วเราดันลงมาให้รู้สึกว่ามือเนี่ยดันไปหาบอล ดันไม่ได้ถ้าหากว่าสะโพกนี้มันไม่หลบ ดันปุ๊บสะโพกมันจะต้องเคลื่อน มันจะเป็นกลไกซึ่งเป็น mechanic ของร่างกาย เพราะฉะนั้นที่โปรบอกว่าให้ดันให้รู้สึกมือเนี่ยดันไปที่บอลเลย ทำให้สะโพกซ้ายหมุน นะครับ เพราะเราดันป้างมันจะหมุน เห็นไหมไอ้ตรงนี้เราฝึกไปแล้วว่าหมุน นะครับ ทีนี้ล่าสุดรูปที่โปรส่งไปให้ดู เห็นไหมที่มันล็อกขาสองข้าง แล้วมันก็มีเกิดการสร้างเกลียวตรงนี้สร้างเกลียวตรงนี้ มันก็ใช้กับการ backswing นั่นก็หมายความว่าถ้าเรา backswing ถ้าเกิดโปรไม่มีแขน นะโปรก็หมุนเท้าทั้งสองข้าง โอ้โหเนี่ย แข็งแรงเลยเนี่ยนี่คือขึ้นเป็นนั่นเลย นั่นก็หมายความว่าเราใช้ ส่วนล่าง ในการเคลื่อนไหวก็คือสร้างเกลียวขึ้นไป ซึ่งอันเนี้ยมันแตกต่างกับ กอล์ฟสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยเขาล็อกข้างล่างแล้วก็หมุนข้างบนเนี่ยหมุนข้างบนแล้วเสียงโปรจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสร้างเกลียวที่หลัง ซึ่งซึ่งเอ่อนักกอล์ฟรุ่นเก่าก็จะหลังขาดหมดหลังพังหมดแจ็คนิคอส นิกฟาโดจะต้องผ่าหลังหมด เพราะเพราะว่ามันเป็นการขึ้น backswing แบบผิด ปัจจุบันเนี่ยกอล์ฟสมัยใหม่เนี่ยแทนที่จะไปสร้างเกลียวที่หลัง เขาก็มาเขาก็เปลี่ยนเป็นสร้างเกลียวที่ต้นขา นะก็คือหมุนช่วงล่าง แล้วหมุนช่วงล่างเนี่ยเกลียวมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นแต่เสียงโปรจะปกติ เนี่ยเกลียวมหาศาลเลยถ้าเกิดโปรโปรยกปลายเท้าขวาเอาใหม่นะถ้าถ้าเกิดขึ้นไปแล้ว เนี่ยพอหมุนข้างล่างเนี่ยสร้างเกลียวเต็มที่แล้วถ้าโปรยกปลายเท้าขวาปึ๊บ มันจะมันจะเป็นแบบนี้ นั่นก็หมายว่ามันจะมันพร้อมที่จะหมุนแบบนี้แล้วแต่ที่เราไม่หมุนเพราะว่าอะไรหนึ่งรองเท้ามันมีแรงต้าน รองเท้ามันมีปุ่ม ปุ่มมันก็ต้านไว้เพื่อไม่ให้ร่างกายมันหมุนไปอย่างนี้ใช่ไหม นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้น backswing เนี่ยคือสร้างเกลียวสร้างเกลียวมันจะเกิดที่ต้นขามันไม่มีอันตรายกับหลัง โอเคสร้างเกลียวหรือสร้างพลัง สำคัญมาก แต่สำคัญยิ่งกว่าก็คือตอนที่จะเก็บพลังหรือเก็บเกลียวไว้ นะทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกสร้างเกลียวขึ้นไป ขึ้นไปปั๊บสร้างเกลียวได้เรียบร้อยแล้ว ขาลงมาขยับ หมดเลยไอ้ทีนี้ไอ้ที่เคยจะหมุนไม่มีละ การเก็บเกลียวหรือการปล่อยพลังมีห้าแบบ หมายความว่าซึ่งไม่ดี อันที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ขึ้นไปปุ๊บ เตะขาหมดเลย อันที่สองขึ้นหันไหล่กลับหมด ไม่มีแล้วพลังที่เราสร้างไว้ ใช่ไหม <coughs> อันที่สามขึ้นไปปุ๊บยก หมด คือถ้าเกิดว่าเราไปสร้างเกลียวอย่างนี้พอพอมันเกลียวแน่นแล้วยกต่อหมด เนี่ยกำลังสร้างเกลียวไปดีๆเนี่ยปึ๊บแต่พอเรายกไม่มี สามละนะสี่พอเราขึ้นไปปุ๊บเมื่อกี้เตะขาใช่ไหมโยกสะโพกก็หมดเหมือนกัน สี่ละใช่ไหม <coughs> อันสุดท้าย นะการที่จะทำให้เกลียวหาย เอ่อ ขึ้น ไหล่แล้ว สะโพกแล้วเข่าแล้ว ยืดแล้ว อีกอันหนึ่งอะไร ฝากไว้ก่อน นึกไม่ออกห้าอย่าง เอาล่ะไอ้เรื่องเสียเนี่ยมันมีตั้งห้าอย่าง แต่เรื่องดีมีอย่างเดียว นะนั่นก็หมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อเราขึ้น backswing แล้วเนี่ยจะทำให้เกลียวมันรักษาไว้ได้เนี่ย ก็เพียงแค่ว่าลูบ still มันไว้เฉย คือร่างกายมันอยู่ท่าไหน Still ไว้นิ่งๆเลยแล้วคุณก็เดา แล้วคุณก็ uncock ง่ายมากแต่ทำยาก เพราะมนุษย์เรามันแบบ มันต้องมีอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะถ้ามันมีของเก่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเก็บเกลียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำคัญสร้างเกลียวได้แต่เก็บเกลียวไม่ได้พลังก็หายนะมันก็เหลืออะไรอ่ะถ้าเกลียวที่เราสร้างไปอยู่ที่ที่ข้างล่างแต่ถ้าเกิดเราปล่อยเกลียวปุ๊บก็เหลือแต่แขน ใช่ไหมเหลือแต่มือแขนไหล่ซึ่งลูกตีไม่ไกลหรอก ไอ้มือแขนไหล่เมื่อมาเราทดสอบแล้วว่าอ่ะสะโพกเฉยๆมือแขนไหล่ก็เวียงไปก็เวียงมาอย่างนี้มันไม่ไกล ใช่ไหมมันต้องแขนยาวหรือไม่ก็ต้องกำลังแขนเท่ากับป๊อปอายอย่างเงี้ยถึงจะตีไกล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาฐานรากมาช่วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของปัจจัยในการทำให้ได้ระยะโอเค เดี๋ยวมันยาวเกินส่งไป